สวัสดีค่ะ นินนินค่ะ
แม่มดค่ะ
กลับมาพบกับรายการอยู่ดีสถาปนาขึ้นมาเป็นรายการเฉยเลย ว่าแต่งตามเซเลบรอบที่แล้วเพื่อนๆ
เซเลบ
request กันมาเยอะมากเราทำได้ทำหัว
ใช่ ปรากฏว่าชอบมาก
ชอบสุด
อยากได้อีก
ลุคที่คนขอมาเยอะมากๆแบบไม่ได้แล้วต้องทำให้แล้วก็คือ
พี่น้องตระกูลเจนเนอร์
เจนเนอร์ก็คือ Kendall และ Kylie นั่นเองนะคะ ให้ทายว่าใครจะเป็น Kendall ใครจะเป็น Kylie
อ่ะทายถูกแล้วกัน
ต้องจับฉลากไหม ในใจคิดว่าตัวเองอะลุคตัวเองน่าจะได้เป็น Kylie เพราะว่าเป็นคนตัวใหญ่เป็นแบบไม่ใช่ตัวใหญ่
บึมบัมบึมบัม
เออสะโพกใหญ่สะโพกผายส่วนแม่มดก็จะเป็นแนวแบบ
เออบึมบัม สาว skinny
สาว skinny เพรียวๆก็น่าจะเป็น Kendall แล้ว Kendall ก็จะมีลุคหนึ่งที่เขาผมยาวดำตรงซึ่งก็ match กับแม่มดพอดี
ใช่ดำตรง
แต่เราสองคนอะทำผมกันไม่เก่งไม่เก่งเลย
ไม่เป็นอืม
แล้วรู้หรือยังว่าเว้นที่ไว้ทำไมตรงเนี้ย
น่าจะรู้แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ไม่ใช่แม่ซื้อหรืออะไร ไม่ได้เว้นให้แม่ซื้อหรืออะไรอ่ะเชิญมาเลยดีกว่าค่ะวันนี้เย้
เย้ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้า
ตัวใหญ่นิดนึง
คุณหน้าคุณตากันด
สวัสดีค่ะ
สวัสีดีน้องจีดนะคะ น้องจีด
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อ่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วและหลายคนยังไม่รู้ว่าจีดคือใครแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ จีนนะคะ เออจริงๆทำ hair stylist เป็นอาชีพหลัก อย่างอื่นก็คือเป็นอาชีพรอง
ระดับเซเลบดาราจะมาปั้นหัว่เราในวัน
ใช
บ้า
นี้
เขาจับมาหมดแล้วนะแบบผมเอ่อแม่อ้ำเอยเบลล่าเอยอะไรจับมาหมด
น่ะฉันเด็ก
ใช
แล้วเป็นบุญหัวเรามากๆ
่
ๆ จับจับแต่ว่าไม่ได้ปั้นเองแต่ว่าก็ได้จับ ก็ถือว่าเป็นบุญตื่นเต้นมาก
เออ
อ่ะจีคิดว่าเราสองคนสามารถเป็น Kylie กับ Kendall ได้หรือไม่
ถึงถึงนะเธอก็มีความแบบ
ถึงไหม
signature ของ Kylie โพกผายเออแล้วก็ปากแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอิ่มอิม
เออ เออ เออปากอิ่มๆหน่อ
เออ อิ่ม
เออ
ย
อิ่ม
อย่างคนแม่คนนี้เขาก็จะแบบเป็นว่าเป็นคนตัวเล็กๆผอมบางเขาก็มีความเป็น Kendall ได้นะแอนและแนต่างๆ
เออผม
ก็เป็น Kendall ได้อยู่
แล้วแล้วผมลุคนี้คิดว่าทำยากไหมมันอาจต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างจีด
นี่ว่าไม่ยากก็คือใช้ไดร์เป่าผมเท่านั้นแค่ไดร์ก็
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่แค่ไดร์ก็ทำได้
ใช่แต่เราอะไม่สามารถทำได้ไงคือจริงๆวันนี้จีนก็น่าจะมีเทคนิคพิเศษในการเหมือนกับแบบบาง
เออ
มาแชร์
อย่างเราก็คือไดแห้งไดแห้งเฉยๆแต่นี่คือทำไงตรงสวยสลวยทำยังไง
ใช่ อ๋อ
อ่าได้จริง ๆ คือถ้าให้อธิบายเลยมันก็จะพูดยากเนาะ
โอเค
มันจะต้องแบบทำให้ดูด้วยแล้วก็พูดไปด้วย มันจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจ
โอเค ได้เลยเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเริ่มที่พี่แม่ก่อนฉันก็จะนั่งแบบขอแอบส่องเทคนิคอยู่ตรงนี้
เนาะ เออเธอนั่งใกล้มากเธอกะจะทุกอย่างเลยใช่ไหม
อะไร อีก อีกนิดอีกนิดคือหวีฟาดหัวฉันแล้วอ่ะฉันจะนั่งตรงนี้
เราเราจะเริ่มจาก
พร้อม
Kendall ก่อนเนาะ Kendall จะเป็นไดร์แบบง่ายๆ สบายๆ แค่ใช้ไดร์ Panasonic ตัวเนี้ยขอหยิบมาหน่อยอะ
อ่ะปึ้ง
สีแซ่บๆสีแซ่บมากมันเหมาะกับฉันมาก
สีแซ่บ
จริงๆมันก็
สีแซ่บหมอ
ๆมันเหมาะกับฉันด้วย
จริงเหมาะกับทุกคนนะ
เหมาะมือปะ
พี่แม่ผมผมเปียก เปียกจุกก็ดีนะ ผมเปียกมันก็ทำให้เราแบบว่าอะ
เสร็จส่งได้ง่ายขึ้นปะอุ๊ยกูเหมือนอยู่ในซาลอนเลยอะตอนเนี้ย
เซตทรงได้ง่ายขึ้น เอ้ย
คือลูกผมพลิ้วๆเนี่ยสระผมหรือไม่สระผมก่อนมาถึงจะดี
ถ้า นี่นี่มีความรู้สึกว่าถ้าจะเอาพลิ้วสวยอ่ะให้เป็นธรรมชาติต้องสระผม
อ่า
อ่
แล้วเวลา
โอเค
า
ใดแล้วมันจะเรียงเส้นแต่ถ้าจะขึ้นผมตั้งหม้อรวบตึงอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่า
ตั้งหม้อ
ก็คือไม่ไม่ต้องสระผมดีกว่าเพราะว่าแบบ
อ๋อมันจะชี้ใช่ไหมถ้าผมใหม่มันจะชี้
แบบนั้นอ่ะ ใช่มันจะชี้โดชี้เดบางคนมีลูกผมลูกเอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยการ
นี่ไง
เออ
ที่มีน้ำมันบนหัวสักหน่อยมันจะทำให้เรียบรื่นไปด้วย
อืม
เออ
เออเนี่ยทุกครั้งเวลาเป่าผมอะแล้วผมมันจะแบบแห้งๆเว้ยมันไม่ผิวเหมือนแบบดาราสะบัดผมในโฆษณาอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันแบบผมผิวๆนิ่มๆอะไรประมาณเนี้ย
จริงๆนี่ว่าไดมีส่วนนะมีส่วนแบบมากๆเลยอ่ะโอเคสระผมทำความสะอาดผมละหนึ่งแต่ว่าไดอ่ะจะมีส่วนมากเลยตรงที่ช่วยแบบว่าเป่าผมแล้วผมไม่แห้งเสียเอออย่างตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยีที่เจ๋งมากก็คือเป่าก็เหมือนบำรุงแล้วอะแล้วมันจะเส้นผมมันจะเรียบลื่นลงไปแบบสุดๆเลยอะ
เอาขึ้นอยู่กับไดร์เป่าผมไปอีก
ใช่ใช่นี่กูรู้สึกบางทีแบบใดบางตัวมันแค่แห้งเฉยๆคือผม
ใช่
เออ
เปียกแล้วกลายเป็นผมแห้งแต่ไม่ได้ช่วยให้ผมเรียบลื่นสวยสลวยสวยเก๋อะไรเงี้ยคือแบบไดแห้งเฉยๆอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ใช่พอพอมันมีเทคโนโลยีเนี้ยทีนี้พอมันไดไปอ่ะมันจะเหมือนแบบมีน้ำมาบำรุงผมไปด้วยมันก็ทำให้
อ่
อ๋อ
ผมเรียบลื่นขึ้นไปอีกจริงๆตัวเนี้ยฉันเคยไปทำเวิร์กช็อปนะ
า
อืม
อ๋อ
มีโอกาส
ฉันเคยเห็นเธอลงใน ไอ จี Story
ใช่เทคโนโลยีเขามันดีจริงๆ
อ่า
แบบไดแล้วเรียบลื่นลงมาเลยใช้ง่ายมากมีแค่ตัวเดียวจบมันมีเทคนิคพิเศษด้วยปะที่แบบว่าทาครีมแล้วเอามาเป่าหน้าด้วยอันนั้นฉัน amaze มากแกฉันไม่เคยเห็น
ใช่ใช่ใช่รูปนี้แหละรูปนี้แหละอันนี้ฉันเห็นในโฆษณา
ใช่ไหมฉันไม่เคยเห็นไดตัวไหนทำได้เลยซึ่งตอนในเวิร์กช็อปก็คือได้เห็นทุกอย่าง
อ่
ปลื้มมาก
อ๋อ
า
พอเวลาเราไดไปอ่ะเขาก็จะมีความแบบว่าดูดน้ำในอากาศมาทำให้ผมเราเรียบลื่นนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาใช้ไดของเขาแล้วผมมันไม่ชี้ฟู
อืม อ่
อื
ตอนที่
า
ม
ฉันทำเวิร์กช็อปมาโอเคเราได้ข้อมูลมาอย่างนั้นเสร็จปุ๊บพอเราทำจริงเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้จีคือใช้เป็นหวีเขาเรียกอะไรนะหวีม้วน
มีได้ถ้าเราทำเองที่ที่บ้านอ่ะฉันฉันจะใช้แค่มือนะในการสางผมตัวเองอ่ะ
เออนี่ขนาดใช้แบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็แบบทำแค่ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
เบสิก
แล้วคือมันก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าจะขยับมือเราหนียังไงถูกไหมเนี่ยปกติก็อย่างนี้ได้เลยบางทีก็เป่าผมให้ลูกค้าแบบเนี้ยก็มี เวลาเราทำเองอ่ะเราไม่ต้องสนใจข้างหลังเลยข้างหลังเราให้แค่ไดแห้งสุดท้ายแล้วคนก็จะมองหน้าเรา แล้วคราวนี้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่จีชอบมากก็คือเนี่ยค่ะฟังก์ชัน
อือฮึ
scalp สำหรับหนังหัวก็คือ ถ้าเราเป่าผมเองนะคะบางครั้งอ่ะเราไม่ได้เป่าโคนจะหลดปลายได้เหมือนเวลาร้านเป่าผมไดให้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ฟังก์ชันเป่าตรงโคนผมหนังศีรษะแล้วมันจะทำให้หนังศีรษะแบบไม่เป็นเชื้อราไม่เป็นแบคทีเรียพวกเนี้ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขามีโหมดให้เลยโหมดหนังศีรษะ
อ่ะฮะ โคน อือฮึ
อืม
ถนอมหนังศีรษะแล้วก็ช่วยให้ผมแห้งตรงโคนแห้งไวด้วย
อ่าเวลาทำเองก็ต้อง
โคน เวลาเราทำเองใช่อันนี้คือสอนวิธีของคนที่ทำเองนะเรามีคนทำให้อ่ะมันได้มันง่ายอยู่แล้วมันแค่เอาแบบเนี่ยเอาหวีแปรงมาแล้วก็ม้วนแล้วก็งัดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เสยออกมาแค่นั้นแต่ถ้าเราทำเองอ่ะจี้จี้โคนข้างหน้าแล้วแล้วเวลาเราหยิบอ่ะเราหยิบช่อพี่แม่ลองหยิบช่อขึ้นมาประมาณนี้ดู
อืม งัด อืม อ๋อ เก็บ
อ่ะหยิบชอบแบบนี้เออแล้วก็จี้โคนตรงข้างหน้าจี้โคนตรงข้างหลัง
อ่า
เป็นช่อๆรอบๆกรอบหน้า
อือหือ
แล้วมันจะช่วยเปิดให้ให้ตรงกรอบหน้ามันยกโคน
รับทรัพย์ปะ
รับทรัพย์มาดาม
ทุกคนเสร็จแล้วผมแห้งไวมากแล้วเนี่ย
จริง
แล้วมันนิ่มลื่นมากปกติปลายผมจะพันอันนี้ก็คือสามารถสั่งให้ดูได้เลยแห้งไวมากแถมยังนิ่มมากด้วยดูดิ
เลิศ เพราะว่าหัวเป่าเขาเป็นแบบควิกไดไง
อ่า
ก็คือใครที่แบบรู้สึกว่าอาสระผมมาแล้วฉันขี้เกียจเป่าเพราะว่าผมใช้เวลานานตัวนี้ตอบโจทย์มาก
เออใช่แล้วอย่างที่เคยบอกก่อนหน้านั้นก็คือบางทีแห้งก็คือแห้งเฉยๆนี่ดูผมเงาสุขภาพดีมากนี่แค่ไดเฉยๆไม่ได้หนีบ
ไม่ได้ใส่เซรั่มอะไรใช่ไหม
ไม่ได้หนีบไม่ได้ใส่เซรั่ม
ใช่
อืม
สำหรับลุคแม่มดก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ
เสยไปเสยมาได้
เดี๋ยวไปดูของนินต่อแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วมาอัปเดตลุคกัน
ลูกค้าคนต่อไป
เย่
อ่ะพี่นินกับพี่แม่มดอ่ะจะมีเขาเรียกอะไรนะเส้นผมที่แตกต่างกันนะ
อือฮึ
อย่างพี่แม่เขาจะเรียบลื่นตรงอย่างพี่นินเขาทำสีมาเขาจะมีความแบบมีเคมีอยู่ในผมอยู่อ่ะเขาเรียกอะไรผมมันจะแอบแบบเหนียวเหนียวนิดนึงใช่อ่ะเราก็ต้องเริ่มจากการหวีก่อนแล้วก็หวีเสยขึ้นเนาะค่อยๆค่อยๆเพราะผู้หญิงบางคนไม่ใจเย็นกับการหวีผม
แห้งๆเหนียวเหนียวอ่ะ ใช่
เพราะว่าไม่งั้นบางคนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วฉันขอโคนแล้วกันแบบกระชากกระชากผมหลุดร่วงแล้วก็มานั่งร้องไห้ที่หลังว่าผมร่วง
จริง ผมขาดเวอร์
ของพี่นินจะเป็น Kylie เนาะ Kylie เขาจะมีปัดแล้วก็มีเอ่อกระบังข้างหน้านิดนึงลงมาเออ
มี curve ข้างหน้าหน่อย
รับกรอบหน้า
นี่ดูแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยต้องใช้เครื่องม้วนผมหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่ต้องหรอใช้แค่ไดร์หรอ
ไม่ไม่ต้องใช้แค่ไดร์
อืม
คือข้อแตกต่างกับเครื่องม้วนผมกับไดร์มันต่างตรงที่ไดร์มันจะทำให้ผมดูเบาแล้วก็เป็นธรรมชาติกว่า
อ่า
แล้วมันจะยังเหลือเส้นลูกผมชี้ๆอะไรนิดหน่อยซึ่งอันเนี้ยความชี้ๆคือธรรมชาติ กดโหมดร้อนเหมือนกับพี่แม่มดนั่นแหละค่ะแล้วก็ไดร์ให้ผมแห้งก่อนเนาะแต่ว่าของพี่นินเขาจะต้องเน้นงุ้มปลายหน่อยนึงเพราะว่าเขาจะต้องมีความผมงุ้มผมลอน
อือฮึ อ่า อืม
อืมพอเป็นเจาะในช่วงของหนังศีรษะแล้วก็ใช้หมวดสกาบในการเป่าเนาะ
อ่ะโอเค
อืม
เฮ้ยเสร็จแล้วแล้วผมดิฉันก็แบบฮัลโหล
โอ้โห
พองดีปะ
พองดีมาก
บอกแล้ว
Hi I'm Kylie Jenner
ว่าแบบให้เน้นตรงกรอบหน้าผู้หญิงเวลาทำเองให้เน้นกรอบหน้าจับเสยขึ้นเอาไดจี้เลย
มึง
ผิวและนุ่มมาก
เออ มึงดูความเงาของผมกู
งงมากแต่ว่า แต่ว่าก็คือเหมือนอัดสเปรย์เข้าไปด้วยนิดนึงใช่ไหม
ก็คือฉีดตรงเนี้ยแค่นิดเดียวแค่ให้ตรงกระบังมันอยู่นานขึ้นแต่ว่าหลักๆก็คือใช้ไดเห็นเห็นปะว่าเออมันยังมีความเส้นชี้เส้นอะไรอยู่นิดนึงเนี่ยคือธรรมชาติของการใช้ไดเว้ย
อืม อ่า
ผมนุ่มมาก
ตรงนี้กดลงได้อีกนะตามจังหวะหน้าเราบางคนก็ชอบให้กดลงอีก
อ่าโอเค
มึงแค่ผมเราก็เป็นเขาแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเติมหน้าเติมตานิดนึงนะคะ
เติมหน้าเนาะจะได้เป็น
โอเค ไป
อ่ะเสยผมหน่อย
แปลงโฉมกัน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับลุค
ลุคนี้
สองพี่น้องตระกูลเจนเนอร์นะคะ
เจนเนอร์
ก็ต้องขอบคุณจี๊ดมากๆที่มาทำผมให้เราได้แบบว่าเคล็ดลับการไดผมต่างๆ
โอ้ย
มากมายก่ายกองและที่สำคัญคือไดพานาโซนิกนี้มันเลิศจริงๆ
มันเลิศ
มันเลิศจริง
ดูดิ ผมมันแบบมันยังพลิ้ว
นี่ผม
มันไม่
อยู่เลย
เงามาก
ชี้ฟูเนาะปกติผมพี่นินจะมีความชี้ฟูหน่อย
ไม่น่าเชื่อนี่คือแค่แค่ไดเฉยๆไม่ได้แบบใช้เครื่องมืออื่นๆใดๆเลยเออสำหรับคนที่อยากรู้ว่าราคาไดเท่าไหร่
เออ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ที่ Power Buy นะคะ ทุกสาขา หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวก Power Buy กด Shopee อยู่บ้านก็ย่อมได้จ้ะ
เออ เลิศ
ส่งตรงถึงหน้าบ้าน
ส่งตรงถึง
สมัยนี้
สะดวก
หน้าบ้าน
ต้องช็อปออนไลน์นะ
มาก
ก็ถ้าใครอยากเห็นเราสองคนแต่งตามเซเลบคนไหนอีกก็ request เข้ามานะคะ รู้สึกสนุกชอบได้ลองแต่ง
ใช่สนุก
จริง request เข้ามาเยอะ
ตาม เออ แล้วก็ถ้าอยากเจอจี๊ดอีก เกี่ยวกับเทคนิคเรื่องทำผมต่างๆนะคะ
ผมเออ
ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะชวนจี๊ดมาอีกเออ
ๆแชร์กันได้ จะจะแชร์เท่าที่รู้ จะได้ช่วยกันให้สวยๆ
รู้สึกว่า หล่อนยังมีอะไรอีกเยอะที่กักกักอยู่ เดี๋ยวจะต้องชวน
กักอะไรไม่ได้
ไม่
เออ
กักเลย
รอบนี้อาจจะเป็นแค่แบบว่าไดเฉยๆเบาๆไดด้วยตัวเองรอบหน้าอาจจะเป็นแบบวิธีม้วนหรือเปล่าตียก่
เออ ใช
โคนหรือเปล่ายังไงหรือเปล่าเพราะจริงๆเราสองคนอะทำผมไม่เก่งเลย
ต่าง ใช่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราสามคนไปแล้ว บ๊ายบาย
I do what I want to มีอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ And I do what I wanna do I don't give a fuck what you talk to.
We are Blacklist Secret.